นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม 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 นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา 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 มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
สาธุ สาธุ สาธุ